แล้วตัวฮอร์โมนเนี้ยมันทำงานแทบจะตลอด เก้า เดือนค่ะ ก็ไม่แปลกเลยที่คุณแม่จะหงุดหงิดง่าย หรืออารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงได้ง่ายนะคะ
ค่ะคุณหมอทำไมคุณแม่ตั้งครรภ์ถึงแบบมีอารมณ์แปรปรวนแบบร้องไห้บ่อยแบบนอยบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในช่วงตั้งครรภ์นะคะ เป็นช่วงที่อารมณ์คุณแม่จะสวิงเยอะมากเลยค่ะ เนื่องจากว่าฮอร์โมนทั้งเอสโตรเจนแล้วก็โปรเจสเตอโรนเนี่ยในช่วงตั้งครรภ์มันทำงานสูงมาก โดยเฉพาะตัวโปรเจสเตอโรนเนาะ โดยจะสังเกตว่าถ้าโปรเจสเตอโรนทำงานดีช่วงก่อนมีประจำเดือนหรืออะไรเงี้ยเราก็จะอ่อนไหวง่ายอยู่แล้วแหละ แล้วตัวฮอร์โมนเนี้ยมันทำงานแทบจะตลอด เก้า เดือนค่ะ ก็ไม่แปลกเลยที่คุณแม่จะหงุดหงิดง่าย หรืออารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงได้ง่ายนะคะ มันเป็นผลจากการทำงานของฮอร์โมนในช่วงตั้งครรภ์ของคุณแม่นั่นเองค่ะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะ ไม่อยากให้คุณแม่ซีเรียสเกินไป พอคุณแม่มีอาการสวิงเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ คนรอบข้างเนี่ยอาจจะเริ่ม detect ได้ สามารถที่จะเตือนคุณแม่ได้นะว่า เอ๊ะ ช่วงนี้คุณแม่เป็นอะไร แล้วถ้าคุณแม่เริ่มมีอาการที่แบบฮอร์โมนเริ่มไม่ไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยค่ะ ให้คุณแม่ลองหากิจกรรม ให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นผ่อนคลายขึ้นนะ ไม่ว่าจะไปเดินออกกำลังกาย การนวดตัว การไปท่องเที่ยวนะคะ เพื่อให้การทำงานของฮอร์โมนของแม่เนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะปกติ แล้วก็สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ค่ะ จริงๆแล้วอารมณ์พวกนี้เป็นเรื่องปกตินะ อยากให้คุณพ่อนะคะ แล้วก็คนรอบๆข้างเนี่ยช่วย support แล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่ของเราด้วยนะ คุณแม่ของเราจะได้ผ่าน เก้า เดือนนี้ไปได้อย่างมีความสุขค่ะ